ทำบ้านพักผู้สูงวัยยังไงไม่ให้เจ๊ง อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ หลายคนทำมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จครับ ถึงแม้จะมี passion เป็นอย่างมากที่จะทำ บางรายก็เป็นบริษัทพัฒนาที่ดินมหาชนรายใหญ่ ก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จในการทำบ้านพักผู้สูงวัยนะครับ ถึงแม้จะทำธุรกิจพัฒนาที่ดินด้านอื่นๆมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งก็ตาม หลายรายยังไม่รู้เลยครับว่าช่วงอายุหรือสถานะของผู้สูงวัยเนี่ยนะครับ ที่แตกต่างกันนั้นก็ต้องการบริการที่แตกต่างกันด้วยนะครับ ที่สำคัญเราจะต้องวิเคราะห์ตลาดอย่างไรให้ตอบสนองความต้องการของผู้สูงวัยจริงๆ ที่เราไม่ใช่เพียงแค่มโนนะครับ และการออกแบบที่เหมาะกับผู้สูงวัยหรือคนพิการที่บอกดูหรูเลิศนะทันสมัย พวกนี้เหมาะสมจริงหรือไม่ เรื่อง Internet of Things อะไรต่างๆเนี่ยครับ ใช้ได้จริงหรือไม่ ผมเองก็พาคณะไปดูงาน บ้านพักผู้สูงวัยหลายต่อหลายประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใกล้ๆอย่างที่สิงคโปร์ มาเลเซีย หรืออย่างไต้หวันที่ทำอย่างประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้น เลยเถิดไปจนถึงออสเตรเลีย ไปถึงสหรัฐอเมริกา แคนาดา หรือยุโรป เราพากันไปดูหมดแล้วครับ แต่ว่าหลายท่านกลับมาแล้ว ไม่ได้ทำตรงกับความต้องการของผู้สูงวัยจริงๆ เลยไม่ประสบความสำเร็จ น่าเสียดายครับ ในฐานะที่ผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยครับ ก็เลยจัดสัมมนาเรื่องนี้ขึ้นมา ในวันที่ 10 สิงหาคม 2566 นี้นะครับ โดยมีผู้รอบรู้ซึ่งก็คืออาจารย์ที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยของเรานี่เองนะครับ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเอกอุก็ว่าได้ อย่างเช่น ท่านรองศาสตราจารย์นิพัฒน์จิตประสงค์ประธานโรงเรียนของเราเนี่ยครับ ก็จะมาคุยให้ฟังถึงเรื่องเกี่ยวกับการสร้างบ้านพักผู้สูงวัยให้ตรงความต้องการผู้สูงวัยจริงๆ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อัศวินพิชยโยธิน สถาปนิกชื่อดัง และมีประสบการณ์ในฐานะที่ไปอยู่ในยุโรปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยครับเขาทำบ้านพักผู้สูงวัยยังไงให้ประสบความสำเร็จ และได้เห็นโครงการหลายแห่งในประเทศไทยของเราเช่นกันครับทำยังไงให้สำเร็จ ท่านดร.รอยบุญก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งไปดูงานบ้านพักผู้สูงวัยสรุปบทเรียนจากบ้านพักผู้สูงวัยในประเทศไทยเนี่ยครับ ทุกโครงการเลยครับ โครงการไหนดีเด่นด้อยยังไงบ้างเนี่ยครับ ที่เราจะทำโครงการบ้านพักผู้สูงวัยนั้น จะต้องศึกษาไว้เป็นแบบอย่างและบทเรียนอันนี้สำคัญมากเลยครับ และอีกท่านหนึ่งก็คือท่าน ศาสตราจารย์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ ซึ่งทำเรื่องเกี่ยวกับ wellness อันนี้ก็สำคัญมากสำหรับผู้สูงวัยเลยครับ ยังมีดร.ออมราชบันดารี จากประเทศเนปาลซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงวัยเช่นกันครับ ท่านดร.ออมคนนี้นี่ก็เหมือนกับ Land and House หรือพฤกษาประจำประเทศ เนปาลนะครับเพราะเป็น developer รายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งในเนปาล ท่านเหล่านี้เนี่ยครับก็จะมาคุยให้เราฟังเนี่ยครับว่าเราจะพัฒนาบ้านพักผู้สูงวัยยังไงให้ประสบความสำเร็จจริงๆซึ่ง อย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับว่าเราจะทำยังไงให้ตรงความต้องการของลูกค้าแบ่งกลุ่มผู้สูงวัยซอยลงไปเห็นว่ากลุ่มไหนต้องการอะไรกันแน่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบไหนที่เราคิดเองกับที่เป็นความต้องการของลูกค้าจริงๆเนี่ยครับมันแตกต่างกันนะครับ ยิ่งกว่านั้นเราจะวิเคราะห์ทางด้านการเงินการพัฒนาโครงการอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่เราในฐานะที่อยากจะทำทางด้านนี้จะอาศัยแต่ passion อย่างเดียวคงไม่ได้นะครับต้องมีการวิเคราะห์ให้ดี10 สิงหา 2566 นี้นะครับ ผมขอเรียนเชิญมาสัมมนากันในเรื่องนี้นะครับสำหรับการพัฒนาบ้านพักผู้สูงวัยแบบอย่างและบทเรียนจากหลายประเทศทั่วโลกและจะทำให้เราสามารถพัฒนาโครงการบ้านพักผู้สูงวัยให้ประสบความสำเร็จจริงๆครับ